หัวหัว
ป้าพี่น้องมัวแต่มัวแต่ไปบ่ได้ถ่ายคลิป
นี่ให้แหละตอแหล เอาสองสามไปให้ร้อยเอาไปให้ร้อย เบิ่งง่ายเด้อไอ้กระมุกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโยนป้อนข่าวให้นะเดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
เอาเอามาดินอกคุยโยนนอกป้อนข่าวให้หน่อยโอ้ย
กลับไปยัง
เสียดกินกับตรงไข่นี่มาอ่ะมึงอยากก็กิน มามามึงนอก จับไปยังกูป้อนแล้วมันบอกกินส่วงนี้นะ
กินมากินมา กินข้าวบ่
หมากอันยังนี่พี่น้อง
เอานะ
อุ้ยนะ หลายหลาย
ไก่กันไก่
บ้านเอิญหมากผักพี่น้อง
มีมีอะไรหมูนะ
อ๋อโถ มีดแล้ว เสร็จแล้ววะ ออกมาได้ไหมป้อนเขาน้องนะ
มาอีกตัวเธอนึง นั่นมา เอากี่มา เอากี่กินข้าวไว้
โอ้
กินข้าวกี่มากินข้าวกี่ เป็นได้หมูมันเป็นหมาเจ้า ข้าวไข่ว้าวไข่งาม ว้าวเนาะ เนาะ
แบบนี้เลยพี่น้อง
อืมป้อนมันบุกินจะป้อนนะ
ปลาปอดมันบอกกินยังวะ
อันนี้อ่ะ เอาเข้าเผาดิไอ้ไอ้ก็กินดิ จับกินมั้ง
แต่ละ
อืม กินเลย มาขี่รถไฟฟ้าไหน
อันนี้พอมานะ
อืม มาขี่รถไฟฟ้าไม่ต้องมาขี่รถไฟฟ้านะเนาะ
เออ
มันบุกินเขาเนาะ
ไอเดียว
เออ
ไอเดียวเอาติบข้าวให้แม่ดู
อืม
แม่สิลงกินข้าวเลยนะ
เอาไหม
กินไหม
เรียบเดียวหันแล้วนะคุณเจ้านะลูก
เนี่ยยกมา
ลูกจะกินกับยังแม่
แกงกระปูมาแต่น้ำข้าวผสมแกง
บัวถาบ่อันนี้
บอกยกมาให้แม่นะ
น่ะยังไม่หมู
มันอยากมันบอกให้มันบันเดียวให้มัน
นี่เห็นบอกให้บอกขี่รถไฟฟ้า
เอออู้กาบหมากอันนี้ก็เจ็บเนาะ
โอ้ยมันแข็งเด้อสิบอก
เอา
เป็นลายบัว
เป็นยังอาจจะมากินข้าวลูกมาไหมมาไหม
ไม่ต้องขี่รถไฟฟ้านะแม่เนาะ
อืม
น้ำขี่รถไฟฟ้าเนาะ
อืมเอา
อืม จกไปยังไงตายแล้ว
เอา
เอา
ไปกิน
เดียว
หันนะ แล้วพออยากมาเลย
เบิร์ด
ไปกินกับพี่ช้างแหละ
อ่ะมันก็ให้มากินนะมันจะเบิร์ดนะมูเนาะ
โอ้ยมานี่แหละ
มาค่ะมาตัวเดียว
กินเขาอ่ะ
บักเดียวก็สร้างว้าว
ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกินมาม่าเลย
เน่เน่ว่ะ
ข้าวบ่
มันบอกกินมันบอกกินข้าวว่าป้อนนี่
อะไร
ข้าวข้าว
อ่ะมันแกล้งหัวไปลูก เรามันกินลูกเราทำกินภาษาสุ
จะผ่าไปโรงเรียนมืออื่นเนี่ย
อืม เรามันไปโรงเรียนแล้วนะไปแล้วนะ
อืม เดี๋ยวจะบอกโรงเรียนแบบจุดตะลุมอีกนะ
อืม เราไปโรงเรียนนะ
อืม
กินบ่เขากินบ่
ปอกหมากอันนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งตอนต่อไป
กินบ่
อืม อืม
มันก็กินไม่ผ่านเนาะ
อืมว่าดีว่าเนี่ย
เออกินบ่ เอามามากินนะ มาเลยนะ
ลงหมอแล้วพี่น้อง
ยังไงหมูไปถ่ายคลิป
มาซีมันก่อนเด้อสำนี้คือสีโอเค
หมาหมูยังลินอยู่ ว่าดีว่ากิน ใจร้อน
เอาหมากอันนี้โตนลง
หัวอะไรจุ๊บจุ๊บมา
น้ำลายผมจัง
กลัว
ต้มที่ว่าหัวได้บ่
เออบัวลายดอก โอเคพี่น้อง
หน่อยยังหัวอะไร
ให้หมากอันนี้มันเปื่อยก่อนวะ
คำเดียวกูอะไรอะไร
วะอีกได้ มีวะมีวีอีก
อืมหมาอย่า
โต
บงแปด
มีตุ้ม
ในการแกงของเราพี่น้อง เราคนแกงไก่บ่ใส่ปลาแดกเฮานี่บ่แล้ว
จ้า จ้า
บ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวตอนนี้บ่เห็นแจมแจมโลอีแจมมีหัวอะไรเรียกตัวให้มาเดี๋ยว
เฮานี่ไม่แล้วแท้ๆแหละ
เต้นเต้นเต้นรถอีเต้นนี่บุกมาเลยเดี๋ยวค่อยนอนแล้ว
พี่น้องน้ำมันใสเพราะว่า เหม็นอย่างเดียวนี่ฮะ ห้าบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องห้าสิใส่ข้าวขัวเอา
เนี่ยเดี๋ยวกูหัวได้จน
ลืมแหละแกงอันนี้จะแกงแบบใดพี่น้อง
ได้ ได้ได้ แล้ว
ใส่ข้าวคั่วเอามันจังบ่เออเลือ
มึงกำลังมองเพลงกูหัวหมูเอ้ย
น้ำมันก็สิขุ่นๆแล้วก็หอมพี่น้อง
ดูแก ดูแม่ใจ ดีจุดใจให้จุดดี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 
โอ้ยสนามนี่เป็นคลิปอยู่บ่เนาะ
จุดเดียเหยียให้น้ำแตะ
บุกพี่น้องทิศนี้นะบุกพานักเรียนอ่าไปซ้อมพร
จุดเดียวบอกไม่เห็นตัวหมด
ประกอบกับโรงเรียนอื่นเตรียมขึ้นไปพรอยู่เมืองในอาทิตย์หน้า
ตาหมู
บุกแฮงจนบ่มีเวลาเลยจนบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปพี่น้อง
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
แบบไปพุ่นมันบ่มีสัญญาณแล้วก็
เนี่ยกูหัวอะไรแล้วหมู มาสิเป้านี่มาสิเป้านี่มา
มรสุมเลยนะพี่น้องสุกจับจูด
เนี่ยกูหัวอะไรหมู
ซ้อมนักเรียนทิศเดียวขึ้นไปสู้เลยป้าโธ่ ปกติก็ซ้อมมาคู่มืออยู่หั่นแหละแต่ว่าบทเพลงที่เอาไปนะมันมันได้เปลี่ยนพี่น้องมันบ่แม่นบทเพลงเก่า
กินเอาไหม ว้าว หมดจะแต่เด็
มึงมึงเบิ้งเลยมึงหยิบเบิ้งเลย
มื้อนี้บ่แซ่บเว้ย
แข็ง
เจน
น้ำลายผมบ่วะมันเป็นจังไดวะ
ไม่เอา
ไม่อร่อยเลยพี่น้อง
ได้เลย
ออมไปอีกซะก่อน
ทำเห็ดกูหัวได้กูชายได้หลอดละ
ใส่ทุกอย่างแต่ขาดความแซ่บ
ที่
อืมลุงก็หยอกหลาน อืมหลานน่ะกูจักดอกว่าลุงหยอก
อ๋อเดี๋ยวพักมันตกได้ครับปะ
จะเข้าทีม
เอามาพี่ เอามาพี่ตู้มันเอา
เอาพามันไปพ่อเว้ยเอาพามันไปพ่อมันไป
อืมขาด
เรา
กินมาไปมาขออ่ะแม่ ไม่ไปทางไหน
จับเองนะ
ใส่สินมัน
คุณแม่จับเองจับ
อ่า
ตาเบิ่มตาเบิ่มแล้ว
ไก่สับ
กูตกน้ำมันคำใดเลยฮะกูจะได้เจ็บ แต่ว่าอีบอกพันเรียกกูบาปครับวะ เขาก็คือจะว่าตัวเองอยู่แล้ว
อ่านอยู่
กูหังบ่ได้ว่า
เขาก็เลยว่ากูกัน
จะคิดเห็น
บาปว่าวันนี้จุดความ
อ่านแล้วอันอีน้อย
ดีป่าลุง
อีน้อยเอาไว้ไม่ชอบอะไรเนาะ
สบายดีป้าลุง
ป้าลุงบอกว่าให้นาง มุทิตานั่น กินข้าวเองเลยสิ
เอาไว้ชอบไหมอีน้อย
จะเป็นน้ำมันมันแล้วก็ให้หมูหล่น
ห้องก็อยากกินอะไรมันมันเสร็จ
กินเอิญอยากกินอันนี้ได้
ก่อนถาม
อืมอยากกินน้ำมันมัน
หน่อยเนาะ
หมักน้ำมัน
มันย่อแล้วนะ
คิดจะหัวแล้วกับเขาเยอะ มาว่าเจ้า แม่ก็ติดกูอีกแล้ว แค่มัน มันหอดศาสนาอย่างนี้ป่ะ
ว่าท่านนอนบ่เด่น
มันเขาเรียกจะ
หายได้มือสาวทองกระดูกนำเนาะ
หมดเดียว
หมดแล้วก็หมูแล้วก็เดี่ยวหมูแล้วก็เดี่ยวเลยแล้วก็โน่เลย
อืม
ทำหา
อืม
อืมเป็นสอง
แล้ว
นั่นแหละ
หายพี่ก็เดือดได้แต่ไป ก็อยู่ในหมด
อืม
มันเคยอยู่
อีหนุ่ยอย่าลืม
อืม
น้ำมูกเขามึงกินกับมาที่อีกอันหนึ่งนะ นี่แหละละ
อืม
กินอะไรก่อน
มันกินพอป้อนนะ
จะมือตัวเองมันลิ้นโทรศัพท์เฉยอยู่
อืม
อ่าไปเลาะหาเนี่ย
เลาะกินมัน เขากระหล่ำ
มันหมักเป็นอัน
เนี่ย นี่น่าจิ้มพระบอกน้ำตาได้จังนะ
อืม
บ่จะเพชรปานใดเนาะ
อยู่ให้บอ
เพชรเนาะอืม
เรา
แบบรู้
มีแต่เอ็นมันได้เยอะ
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
นั่นมันก่อน
มันไปใส่เหรอ
มันก็ผมมีแต่มาพัก ให้ก็มันเอาเร็ว
เอ๊ะเข้ามา
อืม
เอาหัวไปแวะ เอาเวียนหัว
เอาเอาเอา
มาซุกจับกับพระเจ้าหนึ่งเลย เดี๋ยวเอามากินซะเนาะอันนั้นน่ะเนาะไม่เดียวนะเนาะ
มาจ้ะ
โอ้ยอันนั้นมึงก็ หมดตัด
ใครบอกใคร
ตาหมดตัดเนาะ
เฮ้ย มึงเบิ่งกำลังมาเฮ็ดมาเบิ่งกูอยากอยู่บ้าน มันนั่นนั่นคอยเอามันจะเละขาว
โอ้มันเริ่มเอียงแล้วน้องเอื้อยจะแอบแต่ยังมันสลักให้น้องเอื้อยนะโมโหเพียง เอื้อยมันจะแอบยันพ่อบอกแพ้
นำแดะใน
หืม
ใน
โมมึงเบิ่งเลยจริงยังอ่ะ
บ่เบิ่งแม่จะเอาตอนน้ำมันมัน
จังเลยจังเลย
ยายกินตอนซีดบ่เนี่ย
ก่อนหมด
อ้าว
โอ้ยกิน
ได้ยังหยาบ
นั่นมากินหมดไป ไม่นั้นบาดปากเด้อ
เดี๋ยว ถอดออกจากก่อนลูกอืมแล้ว
เอาได้มันก็ยินมุดนะ
เก็บพัน
ไป มึงไม่หาละอัน
บอกแม่มึงหาด่านกัน
ไปเป็นนี่ครับ
โอ้ยบักเดี๋ยวมันจะติด มันไม่พูดกัน
บ่ได้ยากนั่นนะกันเนาะเอาเลย
มันบอกว่า อีแม่ขายหมูก่อนมื้อนี้อีแม่ยังขายหมูหัวแล้ว
เฉพาะอย่างมากอย่างท้าหมดเลยแล้วไปหาเงินค่าเงินพูด
ไปโม่แล้วแล้วบอกฮะ ถ้าก็ไม่ค่อยแหว
ไล่ดีไล่ไปไล่มาเดี๋ยวก็สิบล้าน